รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้รายการรักด้วยถูกทางสัมภาษณ์ท่านววชิรเมธีในเรื่องของบทบาทของคุณพ่อคุณแม่ ลูกๆอยากให้คุณพ่อคุณแม่ ทำบทบาทอะไรที่มีความสำคัญที่สุด ที่จะถือว่าเป็นการที่เริ่มต้นชีวิตของลูก แล้วลูกก็มีคนที่จะประคับประคองส่งให้อย่างดี เพราะฉะนั้นทุกคนที่เกิดมาในการที่มีพ่อแม่ ก็จะมองหาสิ่งเหล่านี้จากพ่อแม่ทั้งนั้น คุณพ่อคุณแม่ ควรจะทำบทบาทอะไรที่สำคัญที่สุดค่ะ
การเป็นพ่อเป็นแม่นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่แค่ว่าให้กำเนิดแล้วก็เป็นพ่อเป็นแม่นะ ถ้าให้กำเนิดอย่างเดียวเนี่ยท่านเรียกว่าอะไรดีล่ะ ท่านเรียกว่าผู้ให้กำเนิด ต่อเมื่อไหร่ทำหน้าที่ของตัวเองนะจึงจะกลายเป็นผู้บังเกิดเกล้า ฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้เนี่ยพ่อแม่หลายคนสอบตก เพราะให้กำเนิดอย่างเดียวแต่ไม่เลี้ยงดูเลย นะจึงไม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้บังเกิดเกล้า พ่อแม่ที่ดีต้องเป็นทั้งผู้ให้กำเนิดและเป็นผู้บังเกิดเกล้าด้วย ซึ่งการจะทำหน้าที่ผู้บังเกิดเกล้าที่ดีพ่อแม่ต้องมีพรหมวิหารธรรมนะ หนึ่งในยามปกติให้มีเมตตา สองในยามมีปัญหาให้ช่วยเหลือ สามในยามลูกทำอะไรได้ดีมีสุขให้โมทนาสาธุ และสี่ในยามที่ลูกทำผิดทำอะไรที่ไม่ดีไม่งามพ่อแม่ต้องกล้าที่จะสอนลูกบอกเขาว่าอะไรผิดอะไรถูกตรงไปตรงมา เส้นแบ่งทางจริยธรรมต้องไม่เป็นสีเทา นี่พรหมวิหารสี่เนี่ยถ้าพ่อแม่ปฏิบัติถูกนะ ลูกจะเป็นคนที่รู้ดีรู้ชั่ว แล้วก็มีสามัญสำนึกที่ดีมาก ลูกหลายคนไม่มีสามัญสำนึก นะไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วเพราะอะไรพ่อแม่นะรักลูกมากเกินไป ข้อทำนองพ่อแม่รังแกฉันคือรักลูกจนไม่กล้าสอนลูกฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่รักลูกนะ ต้องรักให้เป็นกล้าที่จะบอกลูกกล้าที่จะสอนลูกถ้าทำได้อย่างนี้ท่านจะได้ชื่อว่าเป็นทางพ่อทางแม่และผู้บังเกิดเกล้าของลูกๆด้วย
เด็ก ในชีวิตที่มีคนที่มีความสำคัญของเขาในช่วงแรกๆไม่มีใครเสมอพ่อแม่ได้ ถ้าพ่อแม่เป็นคนบอกในความรักที่มีให้เขาในความใกล้ชิดที่มีให้เขาในความสัมพันธ์ที่มีพื้นฐานอยู่พ่อแม่จะเป็นคนที่บอกสิ่งที่ดีที่สุด ถูกต้องที่สุดฟังยากที่สุด ให้กับลูกได้เหมาะสมที่สุดในชีวิตของลูกถ้าพ่อแม่ไม่ทำหน้าที่นี้ จะไม่มีใครทำหน้าที่นี้ได้อย่างดีเลย พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง